อย่าลืมไปกดถูกใจและติดตามเพจผมด้วยนะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ ผมขอฝากช่องสำรองไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ไปกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ หมาป่าทมิฬ หมาป่าทมิฬตัดตัวออกไปแล้ว ขอย้ำ ตอนนี้หมาป่าทมิฬได้ตัดตัวออกไปแล้ว กล่องอาวุธถูกปล่อยแล้ว ขอย้ำ กล่องอาวุธถูกปล่อยแล้ว เรียกหมาป่าทมิฬได้ยินแล้วตอบด้วย หมาป่าทมิฬสัญญาณหายไปแล้ว ขอย้ำ หมาป่าทมิฬสัญญาณหายไปแล้ว ตอนนี้กล่องอาวุธก็สัญญาณหายไปด้วย ตอนนี้กล่องอาวุธก็สัญญาณหายไปด้วย ขอย้ำ ฆ่าข้าเถอะ เสียงใครกัน ชื่อของผมคือ หวังเซิน ผมคือสุดยอดมือสไนเปอร์ ฉายาหมาป่าทมิฬ ผมกำลังโดดร่มเพื่อทำภารกิจ ว่าแต่สถานการณ์ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย แย่ละสิ ดันทำกล่องส่องทางไกลหายไปซะได้ ตอนนี้น่าจะอยู่เหนือพื้นดินราว 1,600 เมตร เป็นความสูงเกือบจะ2 เท่าของสะพาน โกลเด้นเกตตกลงไปตรงๆ ตายแน่นอน บ้าจริง กล่องอาวุธตกไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ต้องหาให้เจอ แต่ตอนนี้ต้องลงพื้นให้ได้ให้รอดก่อน ด้วยอุปกรณ์ที่มีอยู่ ฉันควรโดดลงไปในน้ำสินะ ไดฮวน ที่นี่เป็นสถานที่ต้องห้าม มีไว้สำหรับตระกูลซังเท่านั้น วิญญาณหยวนที่อยู่ที่นี่ถูกบ่มเพาะโดยบรรพบุรุษของตระกูลซังของเรา แกกล้าดียังไงถึงท้าทายโดยการยกคนมาที่นี่ ฮ่าฮ่าฮ่าซังหยาน ข้ามาก็เพื่อจับเจ้าทำเมียไง มันไปละเมิดกฎตระกูลเจ้าหรืองั้นหรือ เมื่อเจ้าเป็นเมียข้าแล้ว ตระกูลของเจ้าก็จะเป็นของข้า ไม่เห็นต้องแคร์ประเพณีโบราณเลย ไหนบอกข้าหน่อยสิ ว่าใครกันในใต้หล้า ที่จะเหมาะสมกับเจ้าเท่ากับข้า หรือไอคนที่ส่งสวรรค์ส่งมาลงมาจากฟ้าหรือไงกัน ข้ามีคู่หมั้นแล้ว ถ้าแกกล้าแตะต้องตัวข้าคู่หมั้นกับครอบครัวข้าเอาแกตายแน่ โอ้ คู่หมั้นงั้นเหรอ เจ้ากล้าให้มันมายืนต่อหน้าข้าไหมล่ะ นี่เจ้าคิดว่าข้าหาที่นี่เจอเพราะว่าโชคดีงั้นเหรอ แก ฮ่าฮ่า ข้าจะบอกให้เอาบุญ ท่ามกลางเจ็ดผู้เฒ่าของตระกูลซัง มีตั้งสองคนที่ทำธุรกิจลับๆกับตระกูลใดของข้าแบบนี้เจ้ายังยืนยันว่ามีคู่หมั้นอยู่ไหม หรือว่าคู่หมั้นที่เจ้าว่าหมายถึงข้างั้นเหรอ เชอะ คิดว่าจะมีคนที่เหมาะสมกับเจ้าหล่นลงมาจากสวรรค์หรือไง มาเป็นเมียข้าซะ ฟู บูม อาเหยิน อะไรนี่ โกหกน่ามันมีคนตกลงมาจากฟ้าจริงเหรอเนี่ย ฟุบ ปลาคาร์ฟเข้าไปแล้ว เอ๊ะ นี่ผมอยู่ที่ไหน